ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะส่องป้าต๋อยคนมีเซ้นก็สิได้มาตามต่อขอโชคขอลาภกับ เสาหลักกิโลจอมปลวกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ ทางช่องอำพลเพิ่นสิมาจุดธูปขอเนาะค่ะขอโชคขอลาภกับหลักกิโลจอมปลวกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มานำกันมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะเนาะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งทางช่องอำพลเพิ่นมาขอเนาะค่ะเพิ่นมาจุดธูปขอโชคขอลาภกับเสากิโลเนาะค่ะเสากิโลจอมปลวก เข้ามาแล้วเนาะค่ะสองงวดซ้อนเนาะค่ะงวดนี้ก็เป็นงวดที่สามเนาะ เข้ามาเต็มเต็มสองงวดซ้อนค่ะท่านผู้ชม ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไป เบิ่งกันเนาะค่ะว่าเพิ่นสิได้โตใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ของพจแนลยังยังมั่นใจพี่มาเวียน
อืมครับสวัสดีครับ
ว่าครับสวัสดีครับป้าต่อย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมยังมั่นใจว่าศาลตะเซตะจันยังมีเพิ่นจะให้โชคผมอีกงวดนี้งวดที่สาม
อืม
อย่างแน่นอนผมมั่นใจขนาด
อ๋อสสสองงวดซ้อนเขา
สองงวดซ้อนครับเขาสองงวดซ้อน
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่สาม
แล้ว
งวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะค่ะท่านผู้ชม
งวดที่สาม นะครับ แต่ว่ากะเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตองกำพ้นกับเป็นแค่ สะพานบุญให้ท่านผู้ชมนะครับมาขอโชคลาภนะครับแต่คือเราตั้งใจมาขอจริงๆนะครับแต่ว่าจะเข้าบ่เข้าก็อยู่ที่ตากับยายแล้วนะเนาะที่ว่าเวียนเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ถ้าอ่าตายายเพิ่นสิเมตตาเนาะนะกวนเนาะ
ค่ะ เป็นความเชื่อ
แม่นครับ
หวังว่าเพิ่นเพิ่นก็สิเมตตาเพิ่นก็สิให้คือเก่าล่ะนะกวน
ส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แม่นเพิ่นก็สิให้อีกอะเนาะ
ครับผม
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเส้นมาวินชาแนลอำพลชาแนล
นะครับเดี๋ยวผมจะขอจุดเทียนก่อนนะครับท่านผู้ชม
หนุ่มอาร์มคนเดิมเนาะค่ะเนาะพร้อมทั้งทีมงานเนาะค่ะ
จะใช้เป็น
เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ถ่ายถ่ายได้เลยครับ เขาเขามาสองงวดแล้วเด้
นะครับทายได้เด้อเข้าสองงวดแล้ว
สองสองงวดซ้อน
กะ กะสิเว้ากันหัวเราะจักหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีช่อง YouTube วันนี้มาเต็มเลยครับ หลายช่องมากนะครับ นะครับ
อัมพลชาแนล
อำพลชาแนล
คนงวดที่แล้วนี่ตุ้งๆแน่นอน
แมน
ได้ผมจุดเลขธูปได้สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าเดี๋ยวผมขออนุญาตหันอันนี้นะด้วย
ได้ครับ
นี่หันตัวนี้นะหน่อยนึง โอเค โอเค
เพราะมันเป็นคลิปคลิปเราไง
โอเค ยานโฆษณา
อืม
ก็คือมันเป็นคลิปเราเป็นเจ้าของคลิปโทรศัพท์เครื่องนี้มันถ่ายถ่ายมาแล้วเราสามารถ ลงลงหลายๆช่องได้เฉพาะช่องเรานะช่องอื่นไม่ได้นะเพราะว่า
เนาะค่ะจองอำพลเขามาแล้วสองงวดซ้อนเนาะค่ะนี่งวดที่สาม
เพื่อจุดขอโชคลาภนะครับ กับศาลตะเต้จากจันยายมี่นะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านๆมาสองงวดกะผมกับจุดเจ็ดดอกนะครับ
ที่ผ่านมาสองงวดกับจุดเจ็ดดอก
แม่นครับ
งวดนี้ก็ขอจุดเจ็ดดอกอีก
ครับผม
อ๋อครับครับ
อีเบอร์เดอร์อีเบอร์เดอร์
อีเบอร์
อำพลนี่เป็นคนดังเขาก็
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลัง
ต้องขอเพิ่นเนาะ
ต้องขอเพิ่น
เอ้ย
กันหลายช่องเลย
แสนแปดแสนเก้าเกือบสองแสนวิวนะ
ปาดที่โทษสมัครคักมาแน่
ธรรมดาได้ทีมงานไป
สมัครคักมาแน่เจ้า
ว่าสิบ่เว้าเลยน้องอามก็เว้าเพิ่นฟังเนาะเลยอยากอายเลยบัดนี้
คนธรรมดาได้อำพลนี่
ก็ขอบคุณในหลาย
สองงวดซ้อนนี่นี่นี่สองอำพลเพิ่นสิมาขอเป็นงวดที่สามเนาะค่ะ
อ่ะ
เป็นงวดที่สามกับปัง
เฮาก็เอาในเหล็กในกับคนดวงดีนี่แหละ
คืออยากอายเนาะบัดนี้คนหุ่มหลายเด้อ
แม่นนะครับ
เอาคนกำลังดังเนาะ
มาตามต่อกับอำพลนะครับผมนะเพราะว่างวดที่แล้วคนอื่นเขาก็มาถ่ายกันไม่ปังมาถ่ายคนเดียวปังเลย
เออ
เออ
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
เห็นไปเว็บเว็บ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุ
นะโมตัสสะ
บ่จ้ะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุรวยน้ำกันงวดนี่
กราบสาธุเด้อสารตาเซตาจันได้มี
ต่องวดต่องวด
ลูกหลานดีใจที่ มีโอกาส กลับมาไหว้อีกเป็นคือมาครั้งนี้มาขอโชคเป็นงวดที่สาม
ครับ
สองงวดที่ผ่านมานี่ก็ ลูกหลานต้องขอขอบคุณ ที่มอบโชค ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้นำไปเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาล มาครั้งนี้ก็ ยังหวังว่าศาลตะเซตะจันยายมี่
ครับ
จะมอบโชคลาภให้อีก งวดวันที่อะไรก่อนนะ
วันที่หนึ่ง
หนึ่ง
กรกฎาคม
ขอตัวหลายๆนะครับหนึ่งกรกฎาคมปีหกหกนะครับ
ครับตองงวดเลยเนาะตองงวดเลยตองงวดเลย
ที่สามตรงๆเต็มๆเลยบอกไปว่าถือนะ
อืม
เกินยังไงหรอกต้องขอโทษหลายๆเลย เอฟ ซี
ครับครับ
บ่เคย มี YouTube มาถ่ายสิผมก็เขินเลย
ครับ
นะครับ จังไดกะขอให้มาอีกเด้อศาลตาเสียตาจันยายมี
ครับ
ลูกหลานก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
อืมครับ
ได้มีโชคไปนำกันนะครับสา
สาธุสาธุสาธุ
สา
เขินแห้งเลย
บ่เอาทั้งปุ่นเขามานำกันก็ได้เด้อทั้งปุ่น
เขานั่งอะไรกันได้ครับผม
นะครับ
เขามา
อ่าที่นี่ผมจะขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับ
หยิบเลขธูปเสี่ยงทายนะครับเพื่อจุดขอโชคลาภ
เปิดถูกหลายขนาดนี้บ่
สุดยอดครับ
เปิดดิโถ
เพิ่นเอามาขายน้ำอ้วน
เบื้องหลังการเขย่าสุดยอด
เดียวไอ้โลย
คือเขย่าให้โลด
เด้อ
เอาอันนั้นสิบ่ได้เขาไปแท่งมันน่ะนะ
โอ้แล้วคาตำมันออกกับว่ากันไปเนาะ
นะครับได้ออกมาแล้วนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
คือเลขธูปนี่จอมพ้นมาขอนี่สองงวดติดๆนะครับ ไม่พลาดเลย
ครับ
อืม
นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ
ค่ะ วันที่สามก็สิปังอีกแล้ว อืมปังเลย
ที่สามมาปังปัง
ปังแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชม เอ้าไม่ขอยไปใช่ละเอาไม่ขอยญี่ปุ่นโอ้ยลืมโอ้ยนั่งบอกอย่างเดียวเพราะเอาไม่อย่าของ
ว่า
เอาไม่ไป
นุ่มอามนี่ก็ตลกตลอดเนาะ
ตลกว่าเป็นอย่างในทางนี่เขินพร้อมเลย
เขินเหรอ
เฮ็ดหยังบ่ถือกันได้เนี่ยมือใหม่สั้นไปเหมือนแล้วตอนนี้
ใหม่สั้นด้วยเบิดแล้ว
อ่าเบิ้งเด้อดงผู้ดินเด้อเจ้า
เคยถ่ายแต่เพิ่นบ่เคยถือถ่ายจักเที่ยแหม
เอาสั้นสู่แล้วนะ
ฟาร์มเข้าชอบเข้าแต่ปลาช้า
อืม
ป่าช้าอย่างเดียวเลย
ขอให้ตรงๆครึ่งงวดที่แล้วเด้อ
ตรงๆเด้ อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมเนาะกับอำพลที่เพิ่นขอนะครับอืม
คนมีเส้นนะครับอำพลเพิ่นมีเส้นนะครับ
มื้อนี้นะคนขอจะยัง
ขอเลขถูกกับเซียมซี
โอเค จัดเลยครับ
คือคือมาขอนี่ก็คือเลขธูปกับเซียมซีแล้วก็ให้ดูที่หลักกิโล
อ๋อ
หลักกิโล
ก็คือจุดโฟกัสก็คือหลักหลักกิโลนะครับ
คือมาหารกับซี่ไปอยู่เด้สองศูนย์เจ็ดเก้า
โอ้
ก็
โอเค
คือบางครั้งเนาะเหมือนตากับยาย
ตัวนี้ทางด้านทิศตะวันออกเนาะ
ให้สี่มือไปเนาะ
สงสัยต้องออกกันวะ
สงสัยต้องต้องออกด้วยหาศูนย์นี่กับสิบหกนี่
แมนมีโอกาสครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นเซียมซี่กันครับท่านผู้ชมนะครับ
เอาไปโทษโทษ
สาธุเด้อศาลตะเซตะจันยายมี
อืม
ลูกหลานที่ขอเขย่าเซียมซี่เพื่อขอโชคลาภให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้ ได้มีโชคมีลาภไปปลดหนี้ปลดสินงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคม
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้มาตรงๆสามตัวแตกของเหล็กถ่ายรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุสาธุตรงๆเด้อเอิดบึงทาเขย่ากับคักก็แห้งเลยแหละ
ปลาเขย่ากับกินขาดแล้ว
กินขาดแล้วเออ
เอา
เอาสามตัวแตกเลย
เอา
หายทั้งสามตัวเลยตัวนี่เอาเธอเดียวเลยเลย
หือห้าเลยบอกนี่ดิ
แตกแท้ปังเลย
เอาให้เพิ่นเลี้ยงเอาให้เพิ่นเลี้ยงเอาเด้อ
เอาเอา
สิเลี้ยงจังไหนเอาสิเลี้ยงจังไหนเอา
นักคนนักคน
อืม
อย่าพึ่ง
เอาสั้นบ่
ยุ่งสิป่ะ
อองสีเลย
เอ้า
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดอยู่ในหลักกิโลมีหมดเลย
มีหมดเลย
มีหมดเลย
ศูนย์
มี
ศูนย์ห้าแปดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดคือตากับยายตาเซ่ตาจันยายมี่นี่เรามีอยู่สามท่านเนาะที่อยู่นี่เนาะ
ครับ
หยิบออกมาคนละไม้เลย
คนละไม้
คนโยนให้คนละไม้เลยติ
เพิ่นหยิบออกมาคนละไม้เลย
กระจายเลยแตกออกเลยบ่เคยเขย่าเซยมซี่ออกสามไม้จังซี่
อ๋อแตกแท้ค่ะท่านผู้ชม
ห้าแปดนะครับ
ศูนย์
แตกแน่งวดนี้ค่ะท่านผู้ชมปังแท้เนาะค่ะศูนย์ห้าแปดเนาะค่ะ
สวยมาก
ตั้งเรื่องไว้งามๆนี่นะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อำพลซันไว้นะครับ
โอ้สันไว้บ่
ให้สั่นไว้ให้หน่อย
ชันไว้
ซันไว้
แต่ว่าทางนี้คือสั่น
โอ้สันอ๋ออันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ใส่ตัวเลขให้ผมเบิ่งน้ำแน่
อำพลเขย่าได้ศูนย์ห้าแปดค่ะ
นะครับเหมือนเหมือนเหมือนตาเซ่ตาจันยายมี่นี่เราจับคนละไม้แบบดึงขึ้นมาจังซี่เลยครับ แบบปลิวออกมาเลย
ศูนย์ห้าแปด
นะครับเหมือน
ค่ะท่านผู้ชม
เหมือนตั้งใจจะบอกโชค
ครับ
ขอให้ท่านผู้ชม
ตั้งใจบอกโชคเลยนะครับศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดท่านผู้ชมนะครับ
อืม
เลข ซี เอ็ม ซี อำพลเขย่ามาครั้งเดียวหล่นสามไม้เลยครับผม
กระโดดมาพร้อมกันเลยนะเมื่อกี้
คือคือใจเราเนี่ยเราเราเขย่าเนี่ยอยากให้ได้ทีละไม้ละไม้เนาะ
อืม
คือไม่ไม่คิดมาก่อนว่า
ศูนย์ห้าแปด
จะออกมาพร้อมกันสามไม้
ตรงๆเลยเอาวิน
ปังแท้เลย
ถ้าไม่ออกสามศูนย์
เงยจะแตกเงยจะแตก
สามใหม่
สามใหม่
แต่ว่ามันดัง
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ผมมาขอได้จริงๆนะสามงวดงวดนี้งวดที่สามนะนะครับ อันนี้ก็เป็นความเสียส่วนบุคคลเนาะก็ว่าไว้ตลอดแล้วเนาะบ่แม่นว่าต้องมาเสียไปหมดทุกตัว
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้อีหลีงวดนี้งวดที่สามนะครับ โดยเฉพาะเลขธูป
ครับ
ค่ะ
จุดครั้งนี้
เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งเลขถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม
เก่ามาแล้วเก่ามาแล้วเลขถูก
เท่าที่ผมเห็นอัมพลชาแนลเขาเขย่าเซียมซีจะไม่เคยหล่นสามไม้อย่างนี้นะ
แม่น
แต่ครั้งนี้มีมีการหล่นสามไม้ครั้งเดียวเลย
แล้วแตกไปคนละ
แตกเลย
ถูกต้องครับผม
นะครับ
แสดงว่างวดนี้ปังแท้
ทำไมถึงออกสามไม้ เพราะว่ามีสารหลักๆสำคัญเลย คือตะเซตะจันยายมีนี่คือสามไม้ท่านหยิบออกมาคนละไม้เลย
อืม
นะครับ กระจายออกมาเลย
ค่ะ
กระจายท่านไม่มีที่อยู่ก็เลย
ชื่อนี่ต้องปล่อยไปปล่อยมานี่จังหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
สมมติว่า
ศูนย์ห้าแปด
โอ้เลขสวยนะ
ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม ซึ่งหลักกิโลก็หาหาศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ว่าข้างข้างบนครับของผม
เนาะค่ะ
ศูนย์ห้าแปด
สำหรับหลักกิโลเนาะค่ะ
งามบ่แล้วสุดยอดแล้ว
งามงามงาม
มาถึงมาถึงตอนนี้ก็ยังว่าท่านเศร้าเขินอยู่เลยสั้นๆเลยถ่ายคลิป
<laughs> เออ
อ่ะศูนย์ห้าแปด
คนหน้าตาลอยเลย
บ่จังใดก็สามเป็นพระเอกตลอดกาลอยู่แล้วน่ะนะ
ย่องกันอยู่
มา
อ่ะโอเคนะครับเหลือเลขทูบนะครับท่านผู้ชม
ค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งเลขทูบเนาะค่ะ
งวดนี้งวดที่สามนะที่จองพ้นชาแนลเนี่ยมาจุดนะครับ
งวดแรกได้อะไรนะงวดแรก
งวดแรกก็เจ็ดสองเจ็ดนี่แหละเจ็ดสองสองเจ็ดนี่แหละมาเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดตัวเดียวกันอ๋อ
อ่างวดที่สองนี่ได้มาสองเจ็ดห้าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ใช่ครับเดี๋ยวงวดนี้งวดที่สาม
งวดที่สามก็จะเป็น
ยังไม่รู้เลย
ยังยังบอกไม่หมดแต่แต่เมื่อกี้
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดแล้วเมื่อกี้
อันนี้คือเซียมซีนะครับศูนย์ห้าแปดนะครับแต่ว่าเลขทูบยังไม่
เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันนะคะท่านผู้ชม เลขธูปกำลังจะไหม้ค่ะ
มื้อนี้ก็มาขอโชคกับจะเฮฮาจังหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายคนกับมวลไปน้ำกันเนาะ
ค่ะ
แมนกับมวลอะไรเพราะว่าสารตะเซ่ย่ายมี่อาจารย์เนี่ยเพิ่นกัดมวล
เพิ่นมักมวนเพิ่นมักมวนเพิ่นมักกินเหล้าโท
คือมันต้องมีความสุขนะครับ
เพิ่นมักม่วน
เหงาไม่ได้นะครับ
เราจะไปเครียดซีเรียสกันไม่ได้ใช่ไหม
หัวเราะกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขทูบกันนะครับนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเลขทูบนะครับหนึ่งกรกฎาคมหกหกจะได้ตัวไหนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ตอนนี้มีเก่าแล้วแม่นบ่
หืม
ช่วงนี้
ตอนนี้เก้ามาแล้ว
เกาะกระแสกับอัมพลนะครับอัมพลดัง
อำพลดังค่ะ
คนดังคนดังคนดัง
พระเอกตลอดกาลเนาะ
ตลอดการอัมพล
บ่มีหลุดเนาะค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูเลขธูปเนาะค่ะเนาะค่ะ
เวลาไปถ่ายคลิปครับเพิ่นสิลงเพิ่นสิบอกว่าลงไม่ได้
สองศูนย์เจ็ดเก้าหลักกิโลสองเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
คือเรามา
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปดูเลขธูปเอ้ยบ่แม่นเก้าห้าเก้าห้าเก้า
หรือเปล่า
เก้าหรือเปล่า
เก้าห้าเก้า
ห้าเก้าบอกเอาชัด
ไม่ใช่ศูนย์เลยบอก
บ่จะเป็นเก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
ๆเออน่ะชัดเจ๋ว
เก้าห้าเก้า
มาแล้ว
เลขธูปนะคะเก้าห้าเก้าค่ะท่านผู้ชม
เก้าห้า
ประมาณนั้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
เก้าห้าเก้าเก้าหกเก้านะครับ
เก้าหกเก้า
เก้าห้าเก้าเก้าหกเก้าตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมอ่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ
ห้าเก้าหรือเก้าหกเก้าค่ะ
เนาะค่ะกับหลักเสากิโลจอมปลวกเนาะค่ะ ช่องอำพ้นเพิ่นขอเลขถูกเลขเซียมซี่ก็ได้เบิ่งได้แย่งกันแล้วเนาะค่ะเนาะกับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆปังๆกันสุขสุขคนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเซนมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซนเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮ่งๆรวยๆปังๆกันสุขสุขคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เลขคือออกมาแบบนี้